เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 นายชนาถ ชัชวาลวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้นำส่วนราชการออกหน่วยบริการประชาชน ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน หรือจังหวัดเคลื่อนที่ และหน่วยแพทย์อาสาสมัครสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ประจำเดือนมกราคม 2566 ณ โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ตำบลโพนงาม อำเภอปทุมราชวงศา ในการนี้นายนวัฒน์ บุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมพนักงานได้ออกหน่วยเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง และนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์มาประชาสัมพันธ์และให้ประชาชนได้ทดลองใช้ด้วย การออกหน่วยบริการในครั้งนี้ได้มีกิจกรรมการจัดเวทีเสวนา รับฟังปัญหาความต้องการของคนในพื้นที่ มีพิธีเทิดทูนสถาบันของชาติ กิจกรรมบรรเทาทุกข์โดยมอบพันธุ์ปลา และสิ่งของที่จำเป็นให้แก่ประชาชน บริการหน่วยแพทย์ พอ สว การจัดนิทรรศการและบริการแก่ประชาชนของหน่วยงานต่างๆ ด้วย ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่มารับบริการจำนวนมาก